สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ที่บ้านหาดทรายขาว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน เพราะว่าเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกนะคะ กล้วยเราร้อนมากจน จนสุกหมดแล้วนะคะ นกกินหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาตัดแต่งกล้วยใหม่ ตรงนี้จะมีดอกพุดนะคะ ข้างทาง ก็จะปลูกดอกไม้ข้างทาง ตอนนี้ก็รอผลไม้สุกนะคะ มังคุดยังไม่สุกอยากกินแล้วอะทุเรียนก็รอสักพัก อันนี้คือ อันนี้คือสตอเบลนะคะ ซึ่งตัดกิ่งบ่อยๆเหลือแต่ยอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวกัน มะพร้าว มะพร้าวอันนี้คือมะแว้งนะคะ มะแว้งที่เราปลูกแซมไว้ ก็จะมีนกมาเยอะๆตอนเย็นๆปาล์มที่เราใส่ปุ๋ยนะคะ เราไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ฝนตกไม่ได้กรีดยางหลายวันแล้ว แล้วก็ไปนี่ค่ะ มันของเราก็โตดีนะคะ ไปดูกัน ว้าว เบสก็จะ happy นะคะ เบสชอบวิ่งรอบๆสวนนะคะ ถ้าจะให้ดีมีนกหรือไก่เบสก็จะ happy มาก นี่ potato ของเรานะคะ potato ปาล์มเออเราจะเห็นได้ว่าหญ้าจะขึ้นเร็วนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยหน่อย แต่ potato ของเราก็งามนะคะ เพราะได้ปุ๋ยปาล์ม ปุ๋ยปาล์ม ปาล์มก็เริ่มโตขึ้นหน่อย ตามต่อ อุ้ยตรงนี้ potato ต้นใหญ่มากเลยค่ะ potato potato ของเรา มันเทศญี่ปุ่นนะคะ มันเทศญี่ปุ่นโตไปพร้อมปาล์ม แต่ผักกูดหายไปไหน ผักกูด โอ้ย นี่ potato ก็งามนะ งามงาม ยอด ยอดแคชนัทของเรา มะม่วงหิมพานต์มันเทศของเรานะคะ ขึ้นดีอยู่ ตรงนี้จะมีมันสำปะหลังนะคะ เราปลูกแซมไหมนะ ว่าตรงนี้งามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ มันเทศ ญี่ปุ่นสี นะคะ มันสำปะหลัง ก็จะปลูกแซมๆไว้ เราไปทำขนมได้ มันเทศญี่ปุ่นก็ทำขนมได้หลายอย่าง แต่ปกติแล้วผักกูดก็ขึ้นอยู่นะคะ ผักกูด มันเทศ ปกติถึงแม้อากาศร้อนมันเทศ ญี่ปุ่นก็ไม่ตายนะคะ อากาศร้อนตรงนี้ก็ขึ้นดี แต่ผักกูดหายไปไหน อันนี้นะคะ แคชนัทปีนี้เราเก็บผลแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มมียอดเยอะๆนะคะ ยอดแคชนัท หรือว่ายอดมะม่วงหิมพานต์ หรือว่าเรียกว่ายอดกาหยี ก็จะมีหลายชื่อนะคะ โอเค ตรงนี้โอเคผักกูดมี ผักกูดรอดอยู่ แล้วก็มันเทศก็รอดตามก็โอเค แต่ช่วงนี้ฝนตกหลายวันนะคะ ยางก็ ยางไม่ได้กรีด แต่มีน้ำในจอกยางต้องเททิ้งนะคะ มันยุง ช่วงนี้ยุงเยอะหน่อย ก็ปาล์มทุกต้นก็โอเค โตดีอยู่ แต่ว่าต้องถอนหญ้าอีกค่ะ เพราะว่า เพราะว่าฝนตก ฝนตกนะคะ ฝนตก ต้นไม้โตดี ว้า เดี๋ยวเราไปดูผลไม้กัน ผักเหมียงของเรานะคะ ต้องตัดกิ่งอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกเยอะ แตกยอดเยอะ แต่ว่า ต้องตัดกิ่งอีกครั้งหนึ่ง ผักเหมียง อันนี้ลังสาด ปีนี้ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ปีนี้อากาศร้อนจัดเกิน อันนี้ต้นเตาร้างแล้วค่ะ เตาร้าง เพราะส่วนใหญ่เวลาก่อนจะปลูก ผลไม้หรือผักเราต้องปลูกกล้วยไปนะคะ กล้วยจะให้ความชุ่มชื้น กับผักหรือต้นไม้ที่เราปลูก แต่อากาศร้อนค่ะปีนี้ ต้นโปเตโต้ก็โตดีอยู่ ปีนี้ลังสาดเราเป็น โอ้ เจอแล้วนะคะ นี่ลังสาด ลังสาดปีนี้น่าจะออกช้า มังคุดออกก่อนแล้วก็เงาะ ทุเรียนแล้วก็ลังสาดลองกองนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยเก็บผลผลิต ออกไม่พร้อมกันก็ดีค่ะ ราคาก็จะ ดี